อันโอกาสมาดแม้นเมื่อมาถึง ควรคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผล อย่ามัวรอมัวคิดจิตกังวล ยามเราจนใครเล่าช่วยเรารวย ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรอินดี้ คนที่รักเกษตร คนที่รักต้นไม้ และก็ชอบการทำสวนทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้เกษตรอินดี้นะครับ ผม สร้างตีนะครับ ได้เพาะต้นมะนาวไว้ หลาย หลายต้นแล้วนะครับ อยู่ในขวด ท่านผู้ชมจะเห็นอยู่ ด้านขวามือของท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งชำไว้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ซึ่งรากเขาออกมาเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมจะ เอา ต้นมะนาวของเขานี่ออกจาก ขวดชำไว้แต่ก็มาลงถุงดำที่เตรียมไว้อยู่ซ้ายมือครับ ครับพี่น้องครับ ขั้นตอนก็เดี๋ยวพาพี่น้องไปชม ในการอนุบาล ต้นมะนาว ล็อตแรกนะครับ ถึงเอากิ่งพันธุ์จากสวนของเรานี่แหละครับ เอามาลองชำเบิ่งนะครับ ตามไป วิธี หลายท่านที่ได้แชร์ไปในคลิปวิดีโอนะครับกับขอบพระคุณหลายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการชำกิ่งมะนาวโดย แบบ ควบแน่นใส่ขวดโพลาริสหรือว่าใส่ถุงชำก็ดีนะครับล้วนแล้วจะเป็น ผู้ที่เฮ็ดมาก่อนนะครับ ผมเองก็ เป็นผู้เดินตามนะครับ แต่ว่าก็อยากมาแบ่งปัน อยากมาโชว์ผลงานนะครับว่า เฮาเฮ็ดนี่มันได้อีหลีบ่อย่างคลิปบ่ก็เป็นการท้าพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับเนาะ ซึ่งสวนเกษตรอินดี้ของผมนี่ก็ หลักๆก็จะมีบักนาวนะครับ บักนาวจะมีอยู่3สายพันธุ์ที่ผมคัดมาหนึ่งก็จะเป็น แป้นพวงบ้านแพ้ว อีกพันธุ์ที่สองก็จะเป็นแป้นสุประเสริฐ อีกที่สามก็จะเป็นไอ้มะนาวแป้นมินตานะครับ ซึ่งด้านขวามือนี่อยู่ในเข่งเนี่ยจะเป็นแป้นพิจิตรนะครับ ซึ่งเอาไว้ชำไว้เพิ่นออกลูกนะครับจะเห็นลูกครับ ฝั่งขวามือนี่จะเป็นไอ้ ต้น กิ่งตอนนะครับตัวนี้กิ่งตอน ก็เริ่มแตกยอดแล้วก็มีช่อดอกออกมา อันนี้เป็นแป้นพวงบ้านแพ้วนะครับ ครับผมจังไดก็ให้กำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับเนาะจะได้ มีกำลังใจถ่ายทำคลิปวิดีโอที่ เป็นประโยชน์กับพี่กับน้องนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะตามผมมาเลยครับ <laughs> โอ้ ครับ สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดีเป็นทางการอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ ครับอย่างที่เมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับ ว่าจะเอาต้นบักนาวที่ชำไว้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ออกมาใส่ถุงดำคือเอามาอนุบาลเอามาอนุบาลเพิ่นนะครับเนาะ อันนี้ต้นแรกนะครับ เดี๋ยวจะเอามาลองแกะเบิ่งนะครับเนี่ย ที่เห็นหางของเขา นี่เขาออกมาแล้วนะครับเนาะ ที่สิ่งที่เตรียมไว้ก็เป็นถุงตัวนี้ผมหายดินไว้เรียบร้อยนะครับ ใส่ดินไว้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นดิน สำหรับ ใส่ถุงอีกรอบหนึ่งหลังจากเอาต้นใส่ นะครับ ตอนแรกเราก็แกะ เทปกาวออกก่อนนะครับ เพราะว่า ติดไว้อย่างแน่นเลย ผมทดลองทำมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบปิดฝาตัวนี้ แล้วก็ไม่ปิดฝา จะมีตัวที่ไม่ปิดฝาก็มีนะครับ อันนี้คือไม่ปิดฝาเลยนะครับเนี่ยสองอย่างเนี่ย ทดลองแล้ว รากออกเหมือนกันนะครับ คุณภาพรากก็ออกเหมือนกัน อันนี้ก็ นะครับออกเหมือนกัน เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ บักนาวนี่ก็ ก่อนหน้านี้ก็ถือว่า แพงนะครับ เป็นบักนาวที่ เป็น ผลไม้หรือว่าเป็นผักอยู่ชนิดพืชผักนะครับว่าที่มีตลาด รีวิวตลอดนะครับ ที่บางช่วงก็แพง บางช่วงก็บ่แพง เดี๋ยวผมขออนุญาตบอก ไทยสลับเล่าไปนะครับ เรามาดูกันนะครับตาม เปิดเลยนะครับ เปิดซิงเลย ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ผมจะตัดยอดตัดใบออกบางส่วนนะครับ ตัด ใบออกบางส่วน เพื่อให้เขาคายน้ำได้ดี ส่วนตัวที่ใบ ที่ไว้ใบเนี่ย ก็ไม่ร่วงนะครับ ไม่ร่วง อันนี้เขาเริ่มแตก แตกยอดอ่อนได้แล้วนะครับ แตกยอดอ่อนออกมา ถ้าให้ดีก็จะให้ยอดตัวนี้เขาแข็งแรงกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ แต่นี่ก็ ใจร้อนนิดหนึ่งนะครับ ก็เอาลองเลย มาออกมาแล้วครับ ออกมาทั้งเบ้าเลยนะครับผม อันนี้รากเขาครับ รากของเขานะครับ ตัวนี้ผมย้อนลงดินได้เลยนะครับ ตัวนี้เอาลงดินเลย ดินก็เตรียมไว้แล้ว ตัวนี้ก็คือจะรักษาไอ้ เบ้าของเขานี่ไว้ไม่ให้แตกนะครับ ตัวนี้ จะลงไปเลย ทดลองหลายๆแบบหลายวิธีดูนะครับ โอเค ตัวนี้ช่วยเขา ขยับนิดนึงนะครับตัวนี้ ก็ใช้ดินตัวนี้โรยข้างบนนิดนึงนะครับ หยดน้ำนิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาได้กินน้ำครั้งแรกนะครับเราจะทำกันช่วงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงเย็นนี่ก็คือเป็นช่วงที่อากาศ อุณหภูมิที่ไม่ร้อนนะครับผมอุณหภูมิที่พอดี มะนาวของเราจะได้ไม่เฉาตอน เอาออกมาอนุบาลนะครับ อันนี้ต้นแรกผ่านไปนะครับ ต้นแรกนะครับ นี่เก็บไว้ ทำต่อไปนะครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็คือต้นที่ ไม่ได้ใส่ฝา ไม่ได้ปิดฝานะครับ ปอกง่ายนะครับ ระวังโดนต้นมะนาวแล้วครับ เราเปิดเลยนะครับทำ ปึ๊บโอ้โห อันนี้ก็ ถือว่า ใบไม่ร่วงนะครับตัวนี้ไม่ได้ตัดใบนะครับอันนี้ช้ำทั้งใบเลย อันนี้รากเขาสังเกตเห็นนะครับราก นี่ราก ตัวนี้ก็ ผมจะใช้มือดันออกเลยครับ ดันออกง่ายครับถ้าเอาด้านนี้ลงข้อดีของเอาด้านนี้ลงก็คือ เวลาถอดมันจะถอดง่ายนะครับ มันจะได้ ตัวโคนของเขานี่ เรียบร้อยดูรากเขาครับ เนี่ยรากเขา ตึมเลยนะครับ เห็นนะฮะ โอเค ต้นที่สองนะครับต้นที่สอง ลงเลยนะครับปึ๊บ ซึ่งวิธีนี้ก็จะทำให้ เบ้าของเขาเนี่ยไม่แตกนะครับ จะทำให้ต้นมะนาวของเราเนี่ยฟื้นตัวเร็ว ที่สวนของเราเนี่ยตอนนี้มีที่ผมทำไว้ก็คือ จะเป็นทำเป็น แหล่งอนุรักษ์พันธุ์มะนาวพื้นบ้านนะครับ พันธุ์มะนาวพื้นบ้าน ตอนนี้ผมรวบรวมมาได้อยู่ประมาณ 4-5 สายพันธุ์นะครับ เป็น มะนาวพื้นบ้านแท้ๆ ซึ่งคุณสมบัติของมะนาวพื้นบ้านเนี่ย ทางภาคอีสานของเราเนี่ย มันจะมี เขาเรียกว่าเปลือกบาง น้ำเยอะนะครับ มีกลิ่นหอม แต่ว่าลูกเขาจะ ลูกไม่โตเหมือนมะนาวแป้น ลูกเขาจะลูกเล็กๆกลมๆนะครับ แต่เวลาเอาไปทำอาหารเนี่ย เอาไปปรุงอาหารเนี่ย สุดยอดมากครับ สำหรับคนที่ เป็น คนอีสานนะครับ หรือ ชาวอีสานของเราเนี่ยจะรู้จักมะนาวพื้นบ้านเนาะ มะนาวพื้นบ้านนะครับ มันจะยังมีอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกับแสวงหาอยู่ ได้มาหลายต้นแล้วครับ ซึ่งกำลังเพาะชำอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนี่สิได้เอาบักนาวพื้นบ้าน เอามาโชว์นะครับ ว่า ตอนนี้กำลังชำกำลังแตกยอด ออกมาแล้วนะครับ แต่ยังไม่ทันพร้อมที่จะเอาออกมาอนุบาลนะครับเนาะ ตอนนี้ ลืมบอกไปครับ พันธุ์ที่ ผมเอามาชำอนุบาล นี่ก็คือพันธุ์ แป้น อันนี้ก็คือแป้นสุประเสริฐนะครับ อันนี้มีอยู่15ต้นนะครับ ต้นที่2ผ่านไป ต้นที่3เอาต้นไหนดีเอ่ยดูสิ ต้นนี้เป็นไง เดี๋ยวดูขอดูรากก่อน โอ้โหรากตึมเหมือนกันนะครับ เนี่ย ที่ ในขวดนี้ชำไว้ ตอนนี้อยู่ร่วม เกือบ2 เดือนนะครับ ตอนนี้ แต่ว่ารากเขานี่จะเริ่มออกตั้งแต่20 วันนะครับ วันที่20เริ่มออกแล้ว ตอนนี้ก็ เอาไว้ประมาณเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับเพื่อที่ให้รากของเขานี่แข็งแรงนะครับ โอเค ก็ หันมาด้านนี้ก็ถือว่า ตัดง่ายนะครับ ด้านนี้ โอเค เราก็จะเปิดอีกทีนึงกับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห อันนี้มีฝานะครับ เปิดฝาก่อน เปิดฝาแล้วก็ดันด้านบนออกครับ เนี่ย มันจะดันออกได้ง่ายนะครับ ลองทำดูครับผม เพราะว่าแต่ละวิธีนี่ ก็ทำได้นะครับ ถนัดแบบวิธีไหนก็ได้ อันนี้เป็นวิธี การชำมะนาว แล้วก็การอนุบาลมะนาวแบบเกษตรอินดี้นะครับ อันนี้ก็ คว่ำลงเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่เขาก็จะออกเลย เราจะเห็นรากของเขานะครับรากนี่ตึมเลยนะครับเนี่ย รากตึมเลยนะ โอ้เอาไว้นี่ก่อน โอเคลองไว้ก่อนนะ ลงเลยนะครับ ปึ๊บลงเลยโอเค กลบด้วยดินนะครับผม ดินตัวนี้ก็จะผสมเป็นดินร่วนอยู่หลังสวนนะครับดินร่วนหลังสวน ดินที่ผ่านการเขาเรียกว่าผ่านกระบวนการ ธรรมชาติ แล้วก็มาผสมกับไอ้ กากมะพร้าว นิดหนึ่งนะครับผม เพื่อช่วยให้ ระบายอากาศได้ดี โอเคนะครับผม รดน้ำอีกนิดนึงครับ นี่ต้นที่3แล้ว ต่อไปก็ต้นที่4ครับผม ต้นไหนดีเอ่ยต้นนี้ดีไหม อ๋อมีต้นนี้ครับ ต้นนี้มันจะมีใบ อันนี้เป็นแบบ เอาแบบใส่ก้นขวดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีใบร่วงนิดหน่อยนะครับ ดูรากอ๋อรากก็โอเคนะครับแต่ตัวนี้เราจะ เอาออกยากนิดนึงนะครับเอาต้นของเขาออกยากนิดนึง เพราะว่าใช้ ชำแบบ ตามปกติคือไม่ได้คว่ำ ไม่ได้กลับด้านนะครับ โอเค ให้ดูหลายๆวิธีนะ ออกยากนิดนึงนะครับตัวนี้ ทำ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 โอเคเหมือนกัน ออกยากไหม
ซ้ำนะฉันเอาไปฝุ่นสูเดียวนี่
ปุ๊บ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  ใกล้ออกแล้วใกล้ออกแล้ว นี่ถ้าเอาใส่ด้านนี้มันจะออกยากนิดนึง โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ เรามาดูรากของเขานะครับ นี่เลยนะครับ รากเขา ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ราก ตึมเหมือนกันนะครับ โอเค แต่ตัวนี้มันจะไม่ได้เบ้าของเขานะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เอาวางลงเลย กบดินเลยนะครับ โอ้โห โดนหนามเหมือนกันเนี่ย รดน้ำนิดหน่อยครับ โอเค ได้เหมือนกันนะครับ ต้นที่4แล้วครับผม ต้นที่4แล้ว โอเค เดี๋ยวผู้ชม ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นต้นไฮไลท์นะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะออกดอกแล้วก็ติดลูกเลยนะครับ ตัวเนี้ย ติดลูกเลย อันนี้ บ่งบอกถึงสายพันธุ์ที่บอกว่าลูกดก หมายถึงว่า ลูกนี่ลูกดอลูกดกนะครับ ลูก จะมีลูกตั้งแต่อยู่ในขวดแล้ว <laughs> ชอบไหมครับที่ปลูกมะนาวปลูกแล้ว ปลูกแป๊บเดียว 3 เดือนแล้วก็มีลูกให้เก็บเกี่ยวให้ได้ชื่นใจ มันมีบางท่านนะครับ ปลูกมะนาว ร่วมปียังไม่ออกลูก อันนี้ซื้อกิ่งมานะ ซื้อกิ่งมา แต่ถ้าใช้เมล็ด เพาะเมล็ดปลูกอ่ะ บางต้นนะครับ บางสายพันธุ์ อายุถึง 4 ปี 5 ปีถึงเป็นลูกนะครับ เรามาดูกันครับผม โอ้โห นี่ไงครับ สังเกตดูครับผม นี่ใบ 1 ใบ อันนี้ดอก ดอกแล้วก็เป็นลูก อันนี้ใบเขาร่วงนะครับตัวนี้ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะชำไว้โดยที่ไม่เอาลูกเขาออกนะ เดี๋ยวให้ลูกเขาโต ว่าต้นแค่นี้ เขาจะสามารถที่จะเลี้ยงลูกเขาได้ไหมนะครับผม เลี้ยงดูนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาติดตามกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ผมเอาไว้เลย ไม่เอาออกนะครับเนี่ย ถ้าแบบนี้ถ้าเอาแบบด้านคว่ำเนี่ย เวลาออกมันจะง่ายครับดันขึ้นปึ๊บ มันจะง่ายมากปึ๊บ นี่เขาก็จะไม่แตกนะครับ อยู่ทรงสวยเลยนะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องเกษตรอินดี้ด้วยนะครับผม ใครมีเทคนิคดีๆแล้วก็พันธุ์ดีๆมาแบ่งปันได้นะครับ นอกจากมะนาวผมมีมะนาวพื้นบ้านที่เป็นพันธุ์โบราณดั้งเดิมพันธุ์เดิมดั้งเดิมที่มีคุณสมบัติพิเศษกลิ่นหอมน้ำเยอะเปลือกบางนะครับ แต่ก็ยังมีเมล็ดแตงก็เรียกแตงพื้นบ้านนะครับ สะสมไว้อนุรักษ์ไว้ก็ ใครอยากได้เมล็ดแตงก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ฟรีนะครับผม ตอนนี้ช่วยกันเอาไปปลูกนะครับเพื่ออนุรักษ์ไว้ เป็นพันธุ์ดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เฮานะครับ แตงบ้านเฮาเนี่ยมันจะแซ่บเลยครับหอม โอเค เป็นต้นที่5นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวผม ทำการ ต่อนะครับแต่ว่าจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูแค่ต้นที่5นะครับเพราะว่ามี หลายสไตล์นะครับ สำหรับต้นนี้น้อง เขาเรียกว่าน้องดอน้องดกนะครับเป็นลูกตั้งแต่ใบเดียวมีใบเดียวก็เป็นลูกได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ